เฮ้ย นี่มันสารสกัดที่เขาใช้ในครีมบำรุงหน้าทุกคน แต่ว่าเขาเอามาใช้ในครีมบำรุงผิวตัวนี้ด้วย เลิศมาก โซรู้เลยว่าสารสกัดตัวเนี้ยมันแพงมาก มันแพงมาก ก็คือเอามาใช้บำรุงผิว ว้าวมากอะ สวัสดีค่ะมาพบกับ sodachic Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ทุกคนโซไปสอยโลชั่นตัวใหม่ของวาสลีนมา นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ คือตั้งใจจะมารีวิวแบบเต็ม steam นะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจไปลองใช้ตัวนี้นะทุกคนซึ่งโซเนี่ยได้ซุ่มแล้วก็ใช้น้องเขามาประมาณ 15 วันนะคะ แล้วก็มี before ให้คนดูด้วยถึงความแตกต่างของผิวที่เปลี่ยนไปโซบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากเด็ดมากจริงๆ ทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นผิวจริงนะคะที่โซถ่ายก่อนที่จะมาลองใช้โลชั่นวาสลีนตัวใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าหลังจากที่โซลองใช้แล้วเนี่ย ผิวมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะคะ ทุกคนดูใกล้ๆเลยผิวคือมีความคล้ำจากแดดมากๆนะ เพราะว่าโซไปตากแดดมานะคะ ไปต่างจังหวัดเนาะ ทุกคนค่ะโลชั่นสูตรใหม่ของวาสลีนอ่ะเขามี 2 สูตร แต่ว่าโซอ่ะสอยมาแค่สูตรเดียวก่อนนะคะ ก็คือสูตรนี้นะ อยากมาทำรีวิวฉบับเต็มนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าสูตรนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคือโซอ่ะดูสรรพคุณดูสารสกัดแล้วมันว้าวมากอะทุกคนเขาเอาสารสกัดที่ใช้กับครีมบำรุงหน้าแพงๆอ่ะมาทำโลชั่นบำรุงผิวคือแบบแค่เห็นก็สะดุดตามากโซก็เลยเอาอันนี้มาก่อนนะคะ เอาสูตรนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวสูตรถัดไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตัวโลชั่นวาสลีนสูตรใหม่ตัวนี้เนี่ยเขามีตัวกลูต้าไฮยาเป็นส่วนผสมและสารสกัดที่เขามักจะใช้ในเซรั่มหรือครีมบำรุงหน้า ทุกคนมันเป็นสารสกัดที่พรีเมียมแล้วก็แพงมากที่พรีเมียมแล้วก็แพงมาก แต่วาสลีนเอามาใส่ในโลชั่นบำรุงผิวค่ะ แค่เห็นสารสกัดเราก็หยิบมาเลย เราก็ซื้อเลยอะ ทุกคนตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตร Dewy Radiant 70% เลยนะคะ มีไนอาซินาไมด์10 เท่าเลย ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส dewy เปล่งประกายฉ่ำ glow ใน 5 วัน ทุกคนแบบเฮ้ยมันดีมากจริง คือใครที่แบบว่าต้องการฟื้นผิวหรือว่ากู้ผิวเร่งด่วนนะโซแนะนำให้ใช้ตัวนี้บำรุงเลยเขาอะมีตัวกลูต้าโกลที่มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง 10 เท่าเลยนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส มีไฮยาลูรอน 10 เท่า ช่วยให้ผิวดูฉ่ำ glow เลยนะคะ ผิวดูอิ่มน้ำและล็อกความชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนโซจะให้ดู คือเขาอะเป็นโลชั่นที่เนื้อบางเบามากคือเหมือนเนื้อเซรั่มเลยอะทุกคน เขาเป็นโลชั่นน้ำแตกอะทุกคนที่แบบ เกลี่ยไปแป๊บหนึ่งมันก็ซึมเข้าสู่ผิวแล้วมันไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะเลยเนี่ยดูดิมีความอิ่มน้ำมีความฉ่ำวาวแล้วรู้สึกแบบสบายผิวมากๆที่สำคัญนะคือเขาแบบซึมง่ายมากเลยอะทุกคน กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมแบบไฮโซอะทาแล้วคือไม่ต้องทาน้ำหอมก็ได้นะแบบกลิ่นแบบติดผิวเลยอะ ทุกคนเดี๋ยวโซจะให้ดูผิวตอนนี้ คือผิวมันกระจ่างใสขึ้นมากทุกคนอันนี้ใช้แค่15วันนะทุกคนดูภาพ before ที่โซขึ้นให้ดูรอบที่แล้วนะคะมันมีความแบบคล้ำนิดนึงเนาะเพราะว่าโซไปตากแดดมาแล้วคราวนี้เราคือรับงานนู่นนี่นั่นต้องไปออกงานนู่นนี่นั่นเยอะมากนะคะโซก็เลยแบบ ลองใช้ตัวนี้บำรุงผิวดูนะคะเพราะเห็นว่ามันมีไฮยาแล้วกลูต้าผสมกันโซไม่คิดว่าใช้แล้วมันจะ boost ผิวได้เร็วขนาดนี้นะทุกคนดูดิเนี่ยมันมีความเนียนมากแล้วก็รู้สึกว่ามันกระจ่างใสขึ้นจริงๆแล้วผิวอะนุ่มขึ้นเยอะมากผิวไม่แห้งเลย ประทับใจกับโลชั่นตัวนี้มากนะคะทุกคนคือขนาดโซผิวแห้งแล้วก็มีความคล้ำขนาดนั้นนะคะ15วันสามารถ boost ผิวให้แบบเนียนแล้วก็ ใสแบบเนี้ยได้คือแบบเลิศมากเด้อส่วนใครที่แบบว่าดูรีวิวของโซแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันอยากจะบำรุงผิวบ้างอยาก boost ผิวให้กระจ่างใสแบบรวดเร็วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะอยากไปตามเขามีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกมากเลยแต่โซอยากจะแนะนำว่าซื้อขวดใหญ่เลยคุ้มขวดใหญ่เลยคุ้ม เขามีแบบหลอดแบบขวดแล้วก็แบบซองนะคะอันนี้เป็นแบบหลอดนะคะโซซื้อแบบหลอดมาเนาะรู้เนี้ยโซซื้อขวดใหญ่มาก็ดีแต่ว่าเอามาลองก่อนไงอยากจะทดสอบดูก่อนถ้าใช้ดีก็ซื้อขวดใหญ่ดีกว่าแต่หลังจากที่เราได้ใช้น้องเขาแล้วนั้นมันประทับใจมากมันแบบมันดีจริงๆอ่ะโซแนะนำเพื่อนๆให้ซื้อขวดใหญ่อ่ะอันนี้แบบหลอดนะคะ200 ml ราคา149 บาทโหทุกคนมันใหญ่มากนะทุกคนมันใหญ่มากจริงนี่ส่วนขนาดใหญ่นะคะ330 ml นะคะอยู่ที่ราคา
239 บาทเอง
คือคุ้มมากคือเพิ่มมาอีกนิดเดียวอ่ะได้ขวดใหญ่แล้วก็คุ้มอ่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่หลายห้างเลยโซเห็นลองไปหาดูใครอยากลองนะคะอยากลองจริงอยากลองแบบรวดเร็วโอ๊ยบ้านอยู่ไกลห้างมากไปเซเว่นจ้ะเซเว่นเขามีแบบซองด้วยนะคะทุกคนขนาด30 ml นะคะราคา29 บาท ใครแบบอุ้ยอยากลองแล้วอยากลองแล้วไปเข้าเซเว่นก่อนซื้อแบบซองมา test ก่อนได้โซอะปลื้มวาสลีนหลายตัวมากตั้งแต่รักแร้นะคะยันโลชั่นทาผิวเลยคือเขาทำออกมาดีทุกตัวจริงๆ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโลชั่นตัวใหม่วาสลีนจัดหนักจัดเต็มมากๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะคะว่าเฮ้ยอยากลองอ่ะผิวฉันตอนนี้มันแบบเจอแดดมาแบบไม่ไหวแล้วพังไม่ไหวแล้วนะคะโซก็เลยอยากจะมาแนะนำโลชั่นดีๆที่โซ test ด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ถ่ายรีวิวจริงนู่นนี่นั่นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็ประกอบการตัดสินใจเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะส่วนใครอยากให้โซหยิบจับหรือเอาอะไรมารีวิวแบบนี้อีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบอกได้เลยเดี๋ยวโซจัดให้เดี๋ยวโซจัดให้ตามใจสุดๆนะคะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวจัดหนักจัดเต็มแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะคะกดติดตามช่องทางต่างๆของโซได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพจ IG TikTok นะคะหรือว่าเรียวใน Instagram นะคะโซอัปเดตทุกช่องทางเลยนะคะก็มาแชร์เทคนิคความสวยความงามเทคนิคมือใหม่หัดแต่งนะคะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย